เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วง Pi Snapshot นะครับที่ต้องการโชว์รูปนี้เนี่ยเพื่อให้เราเห็นภาพกว้างก่อน
อืม ครับ
นะครับเมื่อวานผมฟังสารคดีอันหนึ่งดีมากเลยนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจักรวาลเนี่ยมีมวลเท่ากันในเฉลี่ยต่อพื้นที่หนึ่งตารางเซนติเมตรอะไรเนี่ย
อืม อืม ๆ
เขาบอกว่ามีมวลเท่ากัน
ครับ
อืม
เราก็บอกเอ๊ะทำไมมวลเท่ากันเพราะว่าเฮ้ยเราเห็นโลกของเราเนี่ยก็มวลไม่เท่ากับดวงอาทิตย์แล้วนะ
ใช่ เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน
ดวงอาทิตย์ก็เล็กกว่าอีกหลายๆดวงอาทิตย์
อืม
เขาบอกว่าให้ดูอย่างนี้ เวลาคุณมองที่ชายหาดเนี่ย
ครับผม
คุณเห็นทรายเนี่ยเหมือนกันไหม
ครับ เหมือนๆเป็นเม็ดเล็ก
เหมือนกันแต่ถ้าคุณใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเข้าไปที่เม็ดทรายแต่ละเม็ดเนี่ย
ๆเออ
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน
ลักษณะของเม็ดทรายเนี่ยมีใหญ่มีเล็กมีรูปแบบมีลักษณะที่แตกต่างกันหมด
อา ๆ
มันเหมือนกับว่าถ้าคุณออกไปนอกจักรวาล
เออ
แล้วคุณมองมาที่จักรวาลเนี่ยคุณเหมือนมองในเม็ดทรายในชายหาด
อ๋อ ตรงนั้น นี่คือคำอธิบาย
คือคุณตักมาแต่ละทีเนี่ยตักของตักทรายมาแต่ละทีเนี่ยมันก็เหมือนทรายปกติแล้วน้ำหนักมวลของทรายเนี่ยมันก็จะพอๆกันทุกๆถังที่คุณตัก
อาๆอ๋อเป็นอย่างงั้น
เวลาคุณตักดาวเข้ามาเนี่ยในถังก็จะเท่าๆกันไปหมด
อาๆก็จะเป็นอย่างงั้น
พื้นที่เพราะนั้นเขาบอกว่ามันเท่ากันนั่นคือการมองภาพกว้างการมองภาพลึกๆคุณเห็นคุณเห็นกันใช่ไหม้
โอ
เวลาเราเราตัวเล็กเกินไปกว่าที่จะเข้าใจทะเลทรายทรายในท้องในท้องในจักรวาล
นี่ ประโยคนี้นี่
อืม
ส สวยงามมากเลยพี่
ใช่
มัน
มันเป็นมัน
เหน่งยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไร
เน่งเข้าใจเน่งเข้าใจไหม
ทรายเซยท้องทะเลอะไร
เห็นไหม เด็ก เด็กสมัยนี้มันจะไม่ค่อยเข้าใจ
คือเวลาเรามองเนี่ยห่างๆออกมาจะเห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราต้องมองเราเราก็เลยอยากผมก็เลยอยากจะเอาภาพ
แต่แต่รุ่นพวกเราอะจะเข้าใจ เออ โอ้ลึกซึ้งนะ
ผมก็เลยจะเอาภาพนี้มาเมาส์หายเดี๋ยวผมก็เลย
เอ่อนี่ <laughs>
ผมก็เลยเอาภาพนี้มาโชว์เพื่อเพื่อมองไกลๆตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าจริงๆอยากจะตัดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะหาไม่เจอ <laughs> ก็ตัดมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือแท่งสีแดงเนี่ยก็คือทิศทางอัตราดอกเบี้ย
ครับ อืม
นโยบายของธนาคารกลางสหรัฐเดี๋ยวผมให้ดูแค่สองรูปจริงๆเนี่ยท่านถ้าดูอยากดูรายละเอียดเนี่ยให้ดู
ครับ
Pi Fun Pick
อืม
เมื่อวานนี้ที่ออกนะครับจะพูดรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากนะครับ
อืมๆ
แต่สังเกตดูให้ดีนะครับเมื่อใดก็ตามที่ดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยหยุดขึ้น
อืม
ตลาด
ดูก่อนนะหยุดขึ้น หยุดขึ้นหรือแม้กระทั่งตอนช่วงนี้นี่หยุดขึ้นเนี่ยนะครับสังเกตดีหยุดขึ้นปุ๊บหุ้น
ตลาดหยุดด้วย
ขึ้นหุ้นขึ้น
ไม่แต่มันใกล้พีคถูกเปล่าเออ
ใช่แต่มันใกล้พีไงแต่แต่ให้เห็นภาพก่อนมองนะให้ให้มามองภาพกว้างๆลงมา
อา ๆ ๆ
อืม
มองภาพลงมาคือเรากำลังเล่นกันอยู่ตรงยึกยัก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 อย่างนี้ทุกวันนะที่เราที่เราคุยกันเนี่ยคือเห็นยึกยักเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นมุมมองของตลาดหุ้นเหมือนกับเราเข้าไปส่องจ้องจุลทรรศน์ดูทรายอ่ะ
อือ ๆ อา ไปดูเม็ดทรายใกล้ๆ
มันจะมีความแตกต่างไปดูมันใส่ใกล้ๆอ่ะมันก็จะเห็นความแตกต่างเราก็จะเห็น
อืมเห็นความแตกต่าง
กักตรงนี้แต่เห็นไหมถ้าดูคุณดูห่างๆมันก็จะขึ้นเห็นปะ
ใช่ มันเป็นแนวโน้มใหญ่
ถึงแม้ว่าระหว่างวันจะลงจึ๊กๆๆแต่มันขึ้นนะแต่มันขึ้นซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสองภาพให้ได้ให้เห็นภาพนี้แล้วอยากให้เห็นภาพกว้างชัดๆก็คือมองซ้ายไกลๆหน่อยเนี่ย
แต่มันขึ้นใช่ อืม
ปรากฏว่าพอเฟดหรือตัวธนาคารกลางสหรัฐหยุดขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บหุ้นขึ้นหยุดขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บหุ้นขึ้นต่ออ่ะ
อืม
ครั้งนี้ก็เหมือนกันหยุดขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บโหนี่หุ้นเล็กหุ้นขึ้นแรงเลย
หุ้นขึ้น อืม
สังเกตที่ดีการหยุดขึ้นเพราะฉะนั้นรอบนี้เรากำลังกำลังคาดหวังอะไรนี่ไง หยุดขึ้นดอกเบี้ย
หยุดขึ้น อืม
อ่ะหยุดขึ้นดอกเบี้ยประมาณสักไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยหยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
ครับ ๆ
มันก็จะสองสามเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบเนี้ยครับ
อื
ถ้าสังเกตไหมว่าหุ้นขึ้นนะ
ม อืม
หุ้นขึ้นนั่นหมายถึงว่าจากตรงนี้ไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าหุ้นจะขึ้นก่อน
อืม
อ่ะคราวนี้พอมาดูพอดูพอดูย้อนกลับมาดูภาพเดิมอีกเพราะว่าเอ้ยถ้าพอดอกเบี้ยลงปุ๊บดอกเบี้ยลงปุ๊บหุ้นลงทันทีเลย
หุ้นลง
อืม
ดอกเบี้ยลงปุ๊บไอ้รอบนี้อาจจะดูไม่ได้นะครับเนี่ยดอกเบี้ยลงปุ๊บเห็นไหมคุณสังเกตเห็นอะไรปะรอบเนี้ยดอกเบี้ยลงดอกเบี้ยลง
อืม อืม ตรงนั้นก็ลงนะพี่ตรงนั้นน่ะ
ดอกเบี้ยลง หุ้นลง
อืม แต่ว่ามันไม่มันเล็กมันเล็กไปหน่อย
เนี่ยแต่ตรงนี้มองไม่เห็น มันเล็กเกินไปอันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ตรงนี้เห็นตรงนี้เห็นเนี่ยเริ่มพอฐานมันต่ำมันมองไม่เห็นไง
อืม ใช่มันจะไม่เห็นว่าสเกล
เนี่ยอย่างเงี้ยตรงนี้ดอกเบี้ยลงนี่มันก็ลงนิดนึงแต่มันมองไม่เห็นนะครับ
มันต่าง ครับ
อ่ะสังเกตดูมันลงมันลงก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเรามองกันภาพจริงๆเราจะเห็นว่าดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยหุ้นยังขึ้นได้ต่อ
อืม Honeymoon Period
เพราะว่า ยังมองว่าเศรษฐกิจมันยังแข็งแกร่ง
ครับ
แต่เมื่อใดก็ตามที่ดอกเบี้ยเริ่มลงก็แสดงว่าตอนนั้นเศรษฐกิจแย่
อืม
มันเป็นอย่างนี้ในอดีตที่ผ่านมาคือตอนดอกเบี้ยพีคเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจยังดีไง
อืม
คือมันจะขึ้นยากมากนะตัวเลขเศรษฐกิจมันแย่ถูกป่ะมันก็ยังขึ้นต่อเพราะตัวเลขเศรษฐกิจดีเพราะนั้นไม่แปลกใจใช่ไหมว่าวันนี้เราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจดีอยู่ไง
อืมครับ อืม ๆ
มันดีไปเรื่อยๆเอ๊ะก็เลยก็แปลกเออทำไมตัวเลขนี้ก็ยังดีตัวเลขนี้ก็ยังดีตัวเลขนั้นก็ยังดีก็นี่ไงเพราะมันจะต้องไล่ให้ดอกเบี้ยไปถึงจุดสูงสุดก่อนแล้วมันจะแย่เมื่อดอกเบี้ยมันเริ่มลง
ใช่
พอตัวเลขเศรษฐกิจมันแย่เอาละหุ้นเริ่ม react แล้วแล้วก็ลงนี่ไงคือการมองภาพยาวแล้วดอกและสังเกตที่ดีนะครับคุณดูตลาดหุ้นที่ดีนะครับ
อืม อืม
เนี่ยผมก็จะเอามาให้ดูตลอดรูปนี้ก็คืออันนี้คือวิกฤตเศรษฐกิจนานมากเลยแท่งสีเทานี้ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจส่วนนี้อันนี้กราฟนี้ก็คือ
อืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
ครับ
เอา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มาเทียบไม่ใช่ไม่อยากเอาดาวโจนส์เพราะดาวโจนส์มีหุ้นแค่สามสิบตัวห้าร้อยอันนี้มันเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่มันจริงๆมันมีวิวเชียร์
อืม ถูกครับ
ห้าพัน อันนั้นตลาดหุ้นดาวโจนส์ทั้งหมดไอ้ตลาดหุ้นอเมริกาทั้งหมดเลย
อืม อืม อืม
นะครับแต่อันนี้ห้าร้อยบริษัทใหญ่ๆก็สังเกตว่าเวลามันลงเนี่ยมันก็จะลงมาทำจุดต่ำสุดตรงกลางของวิกฤตเศรษฐกิจ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับไปดูภาพนี้กับภาพนี้เราก็จะเห็นภาพว่าอ่ะสมมติถ้าจะมีวิกฤตเศรษฐกิจอยู่ข้างหน้าแล้วหรือว่าเศรษฐกิจไม่วิกฤตก็ได้อ่ะเศรษฐกิจติดลบ
ครับ ครับ
อ่ะตลาดหุ้นก็จะมาทำจุดต่ำสุดระหว่างกลางพอดีเห็นปะ
อ
ระหว่างกลางขืองช่วงวิกฤตเศรษฐกิจอาจจะมีบางครั้งที่ไม่เป็นอย่างนั้นบ้างแต่มันก็จะลงดังนั้นเป็นไปได้ไหมว่าตลาดหุ้นรอบนี้เนี่ยที่บอกว่าเออมันก็มีเหตุผลของมันในการที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็เพราะว่าก็ดอกเบี้ยมันยังขึ้นอยู่
ม อืมๆ อืมๆ อืม
และดอกเบี้ยแล้วหุ้นยังขึ้นต่อตอนที่ดอกเบี้ยเริ่มนิ่ง
อืม
แล้วมันจะลงตอนที่ดอกเบี้ยเริ่มลงนี่ไง
เริ่มลง
อยากให้มองจักรวาลเหมือนแบบเฮ้ย
เม็ดทราย
อะไรเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะเมื่อวานนี้ผมดูสารคดีแล้วเฮ้ยเออจริงว่ะเราก็เพิ่งรู้ว่าจักรวาลต่อพื้นที่มีน้ำหนักแล้วคุณรู้ป่าวว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่ต่อพื้นที่มีน้ำหนักเท่าไหร่
เม็ดทราย ไม่ทราบ
เท่ากับเท่ากับน้ำหนักของอะตอม
อ้าว เหรอ?
แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าพื้นที่เท่าไหร่เขาเฉลี่ยแล้วว่าปริปริมาตรของจักรวาลเท่านี้มีมวลเท่านี้แล้วมวลเท่านี้เป็นมวลที่เท่ากับอะตอม
เออ
ธรรมชาติมันกำหนดสร้างสรรค์ไว้แล้ว
อ๋อ นี่มันมหัศจรรย์ธรรมชาติ
เออมันธรรมชาติมันสร้างสรรค์ไว้แล้ว
คือถ้าทางทางเทคนิคอะเขาก็ชอบพูดพวก golden ratio
อืมเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้มันคือแบบเฮ้ยแต่โอ้โห
เนี่ยพวกนี้ก็คือมหัศจรรย์ธรรมชาติ
พอเราศึกษาศึกษาธรรมชาติปุ๊บเรามานั่งดูตลาดหุ้นเอ้ย
ใช่มันสัมพันธ์กัน
จริงว่ะเรามองเรามองห่างๆมาแต่ว่ารูปนี้จริงๆผมคุยและแชร์ไปนานแล้ว
ใช่ ใช่นานแล้ว
แต่อยากจะมาแชร์อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เราเห็นภาพว่าอ่ะ
ทบทวนเนี่ย
ถ้าเราจะบอกว่าตลาดหุ้นจะขึ้นอีกสักรอบหนึ่ง
อืม
อ่าหรือถ้าเมืองไทยจะขึ้นด้วย election rally
อืม
อ่าหรือตัวเลขไตรมาสหนึ่งการท่องเที่ยวที่ยังดี
อืม
ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งยังดีนะเพราะว่ากว่าจะแย่เนี่ยคงเป็นเห็นไตรมาสสองแหละเพราะนักท่องเที่ยวหายไปแล้ว
อืม ครับ
ตรงนั้นก็น่าจะเป็นจุดในการที่เราต้องระมัดระวัง
อืม
ระมัดระวังเรื่องไหนระมัดระวังว่าถ้าดอกเบี้ยลง
หุ้นลง
หุ้นลง
อืม
ซึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จริงๆ
แต่ เออแต่ถ้ามุดผมดูจากตรงนี้ ผมจะเริ่มระวังตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มคงดอกเบี้ย
อืมซึ่งก็หลังจากเดือนมีนาคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นสัญญาณสัญญาณของโจโรมพาวเวลเนี่ยถ้าจะบอกว่าดอกเบี้ยยังขึ้นต่อเนี่ยจริงๆเป็นสัญญาณที่ดีนะเว้ย
อืมทีเรียที่เราเตือนไงจะปีเรียที่เราเตือน อืม
เข้าใจป่ะ
<laughs>
นั่นคือนั่นคือผมบอกว่าเวลาโพพาวเวลเนี่ย hawkish เนี่ยแล้วหุ้นลงเนี่ย hawkish คือแบบมองว่าดอกเบี้ยจะขึ้นต่อแล้วหุ้นลงเนี่ย
อืม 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 อืม
แสดงว่าลงมาแค่ปรับฐานแล้วขึ้นต่อนะ
อืม
อ่ะให้เห็นภาพก่อน
agree ก็ agree
เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่รู้อยู่อยู่ทันหรือเปล่านะจะเปลี่ยนก่อนหรือเปล่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โจโรมพาวเวลบอกว่าเฮ้ยฉัน
เออ
dovish แล้วนะ
เออ
ฉันจะลงดอกเบี้ยแล้วนะ
ขาย
อันนั้นน่ากลัว
นั่นแหละ
อันนั้นน่า
ขาย
นั่นแหละน่ากลัวนั่น
กลัว
ขาย
แหละน่ากลัว
อืม
ซึ่งเรายังไม่เห็นตอนนี้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าในอนาคตเราเห็นเนี่ยเราจะได้มองภาพ จักรวาลกับภาพผืนทรายเดียวกัน
อืมอืมอืม ครับ
โอเคจบ Pi Snapshot จะเป็นเท่านี้
โอเค